มีเรื่องทำให้แพรววณิชเนี่ยปลื้มใจไม่น้อยค่ะ หลังจากที่แก๊งนางงามนะคะ Miss Universe Thailand 2020 เนี่ยเขาได้กลับมารียูเนียนถ่ายแฟชั่นเซ็ตกันค่ะ ทำเอานางงามอย่างแพรว แพรววณิชเจ้าของตำแหน่งรองอันดับ1 Miss Supranational 2022 เป็นปลื้มไม่น้อยค่ะ เมื่อเหล่าสาวงามจากเวที Miss Universe Thailand 2020 ทั้ง อแมนด้า วีนา พรฟ้า ซินดี้ รวมถึงแพรวก็รียูเนียนด้วยการนัดรวมตัวเฉพาะกิจถ่ายแฟชั่นเซ็ตสุดหรูนะคะ ให้แฟนๆ นางงามได้หายคิดถึงกัน ซึ่งสาวแพรวเขาก็เผยค่ะ บอกว่ายกความดีความชอบให้กับอแมนด้าที่เป็นคนคิดไอเดียนี้ขึ้นมา ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากก็เลยเกิดเป็นภาพอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยแหละค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่หายไปนานเนาะ2-3 ปีอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมารวมตัวกันแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าต่างคนก็ต่างไปมีหน้าที่ของตัวเองมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะพอมันได้กลับมาทำอะไรแบบนั้นด้วยกันแล้วก็รู้สึกแบบอบอุ่นจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าอาจจะมีกระแสใดๆขึ้นมาว่าจะเชียร์คนที่ไม่ที่ยังอยากจะไปได้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยหลายๆกระแสก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นสวยใช่สวยมากสวยมากก็ขอบคุณทั้ง ทีมงานอแมนด้านะคะช่างหน้าช่างผมใดๆแล้วก็เสื้อผ้าทุกอย่างด้วยมันก็ลงบางตัวแล้วก็ช่างกล้องก็คือดีมาก